นี่น้องไอโฟน
แต่ทำไมรถกระบะมันมี เออพี่โฟนเหมือนรถลาก
ฮะ
อะไรรู้ป่ะ
ข้างหน้า
ไงบ้าง
ก็คือมาถึงเนี่ยก็คือเขาอยู่ลงไปข้างทางแล้วเรียบร้อย สภาพพลิกคว่ำมีเสาไฟฟ้าทับอยู่แล้วชาวบ้านเขาวิ่งมาช่วยแต่คือเขาไม่กล้าลงไป เขาบอกว่าคนเจ็บอยู่ในรถไม่มีเสียงตอบรับ พอเราลงไปตรวจสอบว่าคือพบหนึ่งคนเป็นผู้ชายหมดสติ ไม่รู้สึกตัวครับ
สภาพเขาเป็นยังไงบ้างพี่
ก็คือ
ตอน
ติดอยู่ภายในรถนะครับ
แล้วอุปกรณ์ต่างๆใช้เวลานานไหม
ก็ประมาณ5 นาทีครับ
หลังจากตรวจสอบรถแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ก็คือ น่าจะเสียหลักชนเสาไฟแล้วคือ พลิกคว่ำลงไปเลยครับ เสาไฟทับอีกที
ตอนนี้คนเจ็บก็ยังไม่ได้สติ
ยังไม่สติครับ
เหตุไอ้ถนนเส้นเนี้ยเกิดเหตุบ่อยไหม
บ่อยครับ เพราะมันเป็นมุมมืดเลยแล้วรถใช้ความเร็ว